บุญด้วยอะไรวะ
โอ้โห
โหอะไรวะน่าชวนชื่นเหรอเฮ้ยเชิญยิ้ม
เออชวนชื่นชวนชื่นชวนชื่นบนบ้านเรา
ชวนชื่น ชวนชื่นบนบ้าน
เชิญยิ้มอ่ะ
อ้อ โหรถถัง
โอ้ด้านหลัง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 บุกมาแล้ว
พี่ใช้ระเบิดแก๊สด้วยวะ
แก๊สแก๊สแก๊ส มารถถังบุกมาแล้วอะ
โอ้ดุนกองพยาบาลอยู่ข้างหลัง
หนุนไม่เป็นไรพี่
เผื่อไว้ก่อน
บักปานบักปานคานเข้าไปด้านหลัง
นี่ไงระเบิดโควิด
รถถังไปไหนวะ
อุ้ย ไม่เป็นไรปะนุนโอ้ย ตัวเพ่งห้อยเลยเมื่อกี้
ผมยิงรถถังได้ระเบิดแล้วรถถัง
เฮ้ยมันนุนโดนอะไร
เฮีย โดนระเบิดใหญ่รถถังอะพี่โอ้ยพี่หนูอยู่ด้านล่างพี่ชุบหนูมาทำไมพี่ชุบหนูมาตายเลยไง
ผมไม่เก็บที
ศพมัน ปาดเดี๋ยวเพิ่งตาย
ตายแล้วพี่
อะไร
ปา
พี่มียาพิฆาต
ชาร์จ
ตรงในซอกในซอกระวัง รถถังมาอีกแล้วครับทุกคนรถถังมาอีกแล้ว
หายละพี่ไม่มีระเบิดต่อต้านรถถัง อุ้ยรถถังจริงรถถังจริงโอ้โห แม่ง
มีรถถังปลอมด้วยพี่ ระบุ F ได้พี่
เชียร์รถถังมาอีกแล้วไอ้สัตว์ รถถังมาทางนี้รถถังมาทางนี้
ไปเข้าตี F แล้วทุกคน warp มาหน่อย warp มาหน่อย
โอ้โห ไม่อยู่แถวนั้นเลย
ตายแล้ว warp มาหน่อย
ไปทำอะไรให้ไล่กูไปตายซะละ
<laughs>
จริงมา F ไปเลยเว้ย ได้ยุทธศาสตร์เลยเว้ยเร็วไปตายมา
ได้
เฮ้ยเชี่ย ฮะ
อุ้ย
ยอกหลัง อย่าเพิ่งตายพิธีหนีออกมาผมจะเกิด
อุ้ยที่โดนยิงอยู่วะ รถถังแม่งเงื้ออยู่ในซอกไอ้เวน
ไปไหนดีอะ
แล้วถังอยู่ในซอกเหรอ
เออเหมือนมันติดนะ
เสร็จ เสร็จผมดิเสร็จผมดิ
พี่หน้าขวามีพี่
เออ มีรถถังหลังข้างหน้าพี่เลย
เฮ้ยมีคนตาย
ได้อยู่ รถถังรถถังรถถังจริงเออ
รถถังอยู่ไหนอะ
อยู่ในซอก มันอยู่ในซอย โอ้โหใครยิงมอท่ากลางถนนเนี่ยนะ
เออจริงพี่กลางถนนอะ
ป่าเลยเหรอ
<laughs> กลางถนนเลยเหรอ
โคตรโล่งเลยเฮียเออโคตรแบบโล่งแบบโล่ง
เหรอ
ลงแบบ
ไอ้เฮียเลย
<laughs> อย่างเหี้ย
เขาไม่ยิงมึงก็บุญแล้วอะ มารถถังแล้วฮะ ไม่มีปืนกลที่เจาะคอได้เลย
เออโดนอยู่ โอ้ยรถถังเหยียบกูตกแบบตายเลย <laughs>
มันลุยมันเอารถถังมาลุย เอารถถังมาลุย